นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 17 มกราคมพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันศุกร์แรม 4 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อน เสียบโชควันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เลขมงคลวันนี้เลข1เลข5และเลข9หมายเซตวันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่า เป็นมนุษย์สุดนิยมที่ลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาพึงพิเคราะห์ ให้เหมาะความ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ